แวบหนึ่งก่อนไม่อยากเขียนโปรแกรมแล้ว ตอนเริ่มเจอวิชา policy น้ำตาไหลพรากเลย เป็น 6 ปีที่จบมาแล้วรู้สึกว่าตัวเอง well rounded จะทำอาชีพนี้ได้ต้องเป็นเหมือนยูนิคอร์นเลยเซ็กซี่มากแล้วก็แบบอยากเป็น <laughs> อยากเซ็กซี่
อยาก งั้นเดี๋ยวให้พี่ต้าแนะนำตัวก่อนเนาะว่าตั้งแต่ป.ตรีเนี่ยด้านไหนมานะคะ แล้วก็ไปทำอะไรก่อนที่จะมาเป็น skooldio Founder ได้
ตอนปริญญาตรีนะครับจบวิศวกรรมคอมพิวเตอร์นะครับจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับก็เรียกว่าเรียนสายคอมพิวเตอร์ค่อนข้าง technical เนาะเรียนเขียนโปรแกรมเรียนการทำซอฟต์แวร์ต่างๆนะครับแต่ว่ามีโอกาสไปเรียนต่อระดับปริญญาโทปริญญาเอกนะครับที่ Massachusetts Institute of Technology หรือที่หลายๆคนรู้จักกันในชื่อของ MIT นะครับไปเรียนในศาสตร์ที่มีชื่อว่า Operations Research ไปเรียนอยู่ใน Business School ที่จริงนะครับก็ไปอยู่ในสโลนแต่ว่าหลักๆมันเป็นเรื่องของการเอาคณิตศาสตร์นะครับมาแก้ปัญหาทางธุรกิจจบปริญญาเอกปุ๊บศาสตร์ด้าน Data มันก็พอดีบูมขึ้นมานะครับเรื่องของ Big Data เรื่องของ Data Science มีโอกาสนะครับไปทำงานเป็น Data Scientist อยู่ที่ Facebook อยู่ 3 ปีเต็มๆ ก็เลยมีโอกาสได้เห็นว่าเอ้ยเรื่องของข้อมูลเรื่องของ AI Machine Learning ถูกเอามาใช้ในธุรกิจในการทำ Product ยังไงได้บ้างนะครับแล้วก็เห็นวิธีคิดวิธีทำงานของบริษัทเทคโนโลยีใน Silicon Valley หลังจากจบ 3 ปีเรารู้สึกว่าเราอยากจะกลับมาทำอะไรให้มันเป็นประโยชน์กับประเทศเกิดแล้วแหละก็ตอนนี้ก็เลยทำบริษัท skooldio อยู่นะครับเป็นบริษัทของตัวเองก็เป็น EdTech ที่อยากช่วยทุกคน upskill สมัยใหม่นะครับให้องค์กรสามารถปรับตัวสร้าง workforce of the future ให้ได้นะครับก็จริงๆอีกครึ่งตัวเป็นอาจารย์พิเศษอยู่นะครับสอนที่ภาควิชาสถิตินะครับคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีที่จุฬาครับผม
แล้วคือจริงๆคือส่วนตัวก็คือเป็นคนชอบ Data อยู่หรือว่าอะไรทำให้ไปด้านนี้ต่อ
ก็นี่แหละจริงๆต้องบอกว่า Harvard Business School นี่แหละเป็นตัวเริ่มนะมันมีบทความอันนึงมาออกมาว่า data scientist is the sexiest job in the 21st century ว่าแบบเฮ้ย data science ที่สุดแล้วเพราะว่าจริงๆ
<laughs>
key มันคือ interdisciplinary คือคุณเขียนโปรแกรม manage ข้อมูลได้คุณรู้คณิตศาสตร์รู้สถิติทำโมเดลวิเคราะห์ข้อมูลได้แล้วคุณก็มี domain expertise อะไรบางอย่างที่เอาไปใช้ประโยชน์กับธุรกิจได้แล้วเขาก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยคนจะทำอาชีพนี้ได้ต้อง well rounded ประมาณหนึ่งแล้วก็เป็นเหมือนยูนิคอร์นเลยคือแบบเซ็กซี่มากแล้วก็แบบอยากเป็นอยากเซ็กซี่บ้าง
อยาก นะ
อยากเซ็กซี่ <laughs> อยากเซ็กซี่ก็เลยแบบเฮ้ยไม่ได้ละต้องอยากเป็น Data Scientist ตอนนั้นมันมีโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งชื่อว่า Insight Fellowship Program เป็นโปรแกรมที่ดีมาก เอาเราไปอยู่กับเขา 6 สัปดาห์ใน Silicon Valley เขาจ่ายตังค์เราด้วยนะ 6 สัปดาห์นี้น่าจะได้มา 5,000 เหรียญ เหมือนจ้างเราไปอยู่กับเขา สิ่งที่เขาทำคือ 6 week เขา set milestone ให้เรา เขาไม่ได้สอนอะไรเราเลยด้วย เขาแค่ set milestone ว่า Data Scientist ที่ดีต้องรู้เรื่องอะไรบ้าง week แรกจัดการข้อมูลคุณเรียบร้อย week 2เรียนรู้เรื่องระบบจัดการข้อมูลทำ Database ทำระบบ Big Data ทั้งหลาย week 3ต้องเรื่องวิเคราะห์ละ
อืม
week 4 visualize product ออกมา week 5เตรียม present week 6พร้อมมีโปรเจกต์จบ แล้วก็ โยนเราเข้าไปกับกลุ่มเพื่อน 10-20 คนให้เราแบบมาช่วยกันคิดช่วยกันทำโปรเจกต์ของเรา แต่ละ week ก็จะมี Data Scientist จากบริษัทต่างๆ มาเป็น guest ช่วยเรา 2 เรื่อง 1 คือเขามาช่วยคอมเมนต์โปรเจกต์เราให้มันถูกที่ถูกทางมากขึ้น 2 คือช่วยให้เห็นภาพมากขึ้นว่าตกลงเป็น Data Scientist มันจะได้ทำอะไร สุดท้ายจบ6 week ต้องบอกว่า inspire มาก เจอ Data Scientist ครบทุกบริษัทเนาะ
อยากเป็นเลย
มุมมองจาก Google Twitter Facebook ใครคิดอะไรยังไงเวลาทำงานด้าน Data จบโปรแกรมนี้หลายคนอาจจะงงทำไมโปรแกรมนี้แล้วเขาหาเงินยังไงเขาหาเงินจากการส่งเราไปทำงานครับ คือพอจบ week 6เราจะมีเรียกว่า road show ของเราไป Twitter ไป Facebook ไป LinkedIn ไปทุกที่ไป present project ว่าเราทำอะไรมาแนะนำตัว แล้วก็แต่ละที่ก็จะ scout เรียกเราเข้าไปสัมภาษณ์ต่อ ตอนนั้นได้ offer ครบทุกที่เลยที่เป็นโซเชียลมีเดีย Airbnb ตอนนั้นบอกว่าถ้าจะรับ offer เขาให้ drop out เลยเขาอยากได้คนทำงานวันนี้ไม่ได้ครับ ยังไม่จบปริญญาเอกไม่สามารถทิ้งที่เรียนมา
อืม
5 ปีได้ จริงๆมีโจ๊กด้วย
อืม
ต้องเลือกที่ทำงาน3ที่ Twitter ในแซวหน่อยเพราะพี่รู้ว่าพี่ชายนี้ทำงาน Twitter เนาะ
<laughs>
Twitter จะเป็นมนุษย์หามๆหน่อยอินดี้บ้าบอนิดนึงอ่ะแล้วเรารู้สึกว่าเราบ้าบอไม่พอนั้นแล้วเราไม่ค่อย fit in เท่าไหร่คือเราไม่อินอ่ะแล้วเล่น Twitter มันให้ความรู้สึกเหมือนเราพูดอยู่กับตัวเองอ่ะคือทวิตไปแล้วมันกริบก็เลยตัดทิ้งตอนนั้น offer Twitter คือแพ็กเกจใหญ่ที่สุด คือถ้ารับหุ้น Twitter อันนั้นเนี่ยเป็น millionaire ใน US ดอลลาร์ได้แบบสบายๆสุดท้ายลังเล
อืม
Facebook กับ LinkedIn LinkedIn เนี่ยต้องบอกว่า culture จริงๆ ไม่ชอบเท่าไหร่ มีความ corporate หน่อย แต่ว่าก็เขาทำเรื่องของ corporate เนาะ hiring manager คนที่เราคุยด้วยคือแบบคือน่ารักมาก เอ้ย I know you ชอบอันนี้เข้ามามันจะมีโปรเจกต์ประมาณนี้ให้นะเราก็ถามว่าเอ้ยแล้วเราจะได้ rotate ทำหลายๆโปรเจกต์หรือเปล่า เราอยาก explore เราแบบมือใหม่มาก เขาก็สอนเราเลยตั้งแต่ยังไม่ได้รับ offer เลยนะ คุณไม่ควร rotate บ่อย คุณควรจะอยู่1โปรเจกต์เนี่ยอย่างน้อย 6 เดือนน้อยที่สุด แต่ ideally สักปีหนึ่งขึ้นไป ให้คุณเข้าใจเรื่องนั้นจริงๆ ต่อไปนี้เวลาใครมาถามคุณเรื่องนี้คุณจะรู้สึกว่าคุณเป็น expert เรื่องนี้คุณตอบได้ มีอะไรที่มันเป็นหลักฐานในชีวิตคุณว่าคุณเก่งเรื่องอะไร ไม่งั้นคุณไปจับอย่างละนิดอย่างละหน่อยสุดท้ายคุณไม่เก่งอะไรเลย Facebook เอาตรงๆคือชอบ Product ปริมปริมกำลังจะ IPO LinkedIn คือสุดท้าย offer ให้น้อยมาก ตอนนั้นเขา establish ที่สุดแล้วความตลกก็คือ recruiter เขาพยายามจะสู้เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยว schedule call ให้ไปคุยกับ Jeff Weiner ที่เป็น CEO ของ LinkedIn แล้วก็แบบ นี่มันอะไรให้เราไปคุยกับ CEO เราสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ you ลังเลอยู่ 2 ที่ Facebook กับ LinkedIn เล่าให้ฟังหน่อยว่าชอบอะไรในที่ไหน ตัดจบสั้นมาก I think you should go to Facebook <laughs> แบบว่าไปทำอะไรที่คุณอินเถอะ
<laughs>
คือเท่าที่ฟังแล้วคือ you อินกับ Facebook มาก you มีไอเดียเยอะมากว่า you จะทำอะไรให้เขาได้
สุดท้ายก็เลยได้มาเป็น Data Scientist ที่ Facebook น้องๆ หลายๆ คนอาจจะยังไม่รู้ว่า Data Scientist เนี่ยชื่อเท่มากๆ มันทำอะไรคะ
นิยาม Data Scientist ของแต่ละบริษัทก็ไม่เหมือนกัน หลักๆ หน้าที่เราคือเอาข้อมูลมาสร้างประโยชน์ทางธุรกิจ ซึ่งการจะสร้างประโยชน์ทางธุรกิจทำได้หลายอย่าง เอามาวิเคราะห์ เอามาใช้จริงๆ ก็ถือว่าสร้างประโยชน์แล้วนะครับ จริงๆ ก็จะมี Data Scientist สายวิเคราะห์ เน้นวิเคราะห์ข้อมูลเยอะๆ ก็เริ่มต้นก็ ตั้งแต่วิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่เลย เราวิเคราะห์ได้หรือเปล่า เราตั้งคำถามได้หรือเปล่า key คือเรามี sense ในการวิเคราะห์ที่ดีแล้วได้ insight ที่มันแบบปังๆโดนๆช่วยธุรกิจเอามาใช้งานได้หรือเปล่า โหมดที่ยากขึ้นจะเป็นเรื่องของการทำพวกโมเดลลิ่งต่างๆ และ AI Machine Learning เนาะโจทย์เนี่ยพวกเราใช้ Facebook เอ้ย Newsfeed มันดูตอบโจทย์เรามากทำไม Facebook รู้ว่าเราดูวิดีโอนี้อยู่เขาควรจะไหลวิดีโอถัดไปอะไรมาใส่หน้าเราให้เราอยากนั่งดูต่อแล้วไม่กดผ่าน พวกนี้จะเริ่มเป็นเรื่องของการทำโมเดล เรารู้แล้วว่าคุณสนใจเรื่องอะไรไม่สนใจเรื่องอะไรทำยังไงให้เราสามารถไปสร้างโมเดลเพื่อทำนายพฤติกรรมของเราพอทำนายได้แล้ว เราก็สามารถทำ Product ที่มันดีกว่าคนอื่นได้เอาตรงนี้เข้ามาใช้ใน Product ของเราให้ Product ของเรามันดูฉลาดขึ้นล้ำขึ้น ผู้ใช้งานรู้สึกว่ามันตอบโจทย์การใช้งานเขามากขึ้นครับ
แล้วตอนที่เข้าไปคืออยู่ทีมไหนอะไรยังไง
ความ special นิดนึงคือทีมที่จะเป็นทีมกลางเนาะเขาเรียกเป็น Central Service ก็คือมันเป็นทีมแบบ PhD 40 คนอยู่ด้วยกัน
โอ้โห อืม
หน้าที่เราคือแบบไปคิดไปทำอะไรล้ำๆอยู่ในบริษัท หลังๆเขาก็เริ่มมี Data Scientist ที่ไปอยู่ในอีกทีมอื่นๆ ไปอยู่ใน Product Team ก็จะเน้นค่อนวิเคราะห์มากขึ้นเนาะวิธีทำงานของเราก็คือเราต้องขายโปรเจกต์ด้วยทำงานใน Facebook คือมันไม่ใช่แค่ต้องทำเทคนิคได้ เราต้องแบบไปวิ่งขายไอเดียว่าเฮ้ยเราทำมันนี้ได้ ทีมคุณมีอะไรให้ทำบ้างไปช่วยโปรเจกต์ต่างๆทำมันได้ insight มาว่าเฮ้ยคนไทยใช้ Facebook ขายของแล้วเราก็แบบ ฝรั่งก็งงใช้ขายของทำได้ด้วยเหรอทำยังไง โอเค มันมี use case นี้อยู่ก็ไปทำโมเดลมาเพื่อทำนายว่าเฮ้ยใน Facebook ทั้งหมด เรามีโพสต์ขายของอยู่เท่าไหร่ โพสต์ขายของอยู่ใน region ไหนเยอะ ถ้าเราจะ launch marketplace ออกมา มันควรจะต้องทำอะไรขายอะไรไป launch ที่ region ไหนอะไรเงี้ยก็เป็นตัวเริ่มต้นก่อนจะเปิดออกมาเป็น product Facebook Marketplace
โหเจ๋งมากๆเลยเพราะว่า Facebook ก็น่าจะมีแบบ Data ให้เล่นเยอะมากอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ
โอ้มันจะเห็นเยอะมากเลยครับ
ได้มา
ให้น้องนี้ทายดีกว่ากลุ่มประเภทไหนเป็นประเภทที่เยอะที่สุดใน Facebook
ขายของนะคะ
แม่และเด็กเขาบอกว่ามนุษย์แม่เป็นมนุษย์ที่กังวลทุกอย่างเกี่ยวกับลูกตลาดแม่และเด็กใหญ่มาก แล้วพอมาผูกกับตลาดแม่และเด็กมีเรื่องของการขายของคือลูกจะโตเร็วมาก การซื้อของมา1ชิ้นเนี่ยมีโอกาสใช้ได้ไม่ถึงปี แล้วก็ต้องขายทิ้ง เริ่มมีกลุ่มของคุณแม่ส่งของมือสองต่อกันขายของมือสองต่อกันอะไรเงี้ยแต่ในขณะเดียวกันเราก็เริ่มไป surface เจอว่าเฮ้ยมันมีคนขายปืนคนขายของที่ไม่โอเคอยู่ ก็ไปผูกกับเรื่อง policy ว่าเอ้ยตกลงเราจะห้ามขายอะไรบ้างมันมี opportunity ให้เราเอาข้อมูลไปใช้ค่อนข้างเยอะครับ
ก็คือเหมือนแต่ละ product ที่เราออกมาก็จะมี behind the scene data scientist ทั้งหลายที่ช่วยทำ algorithm ทั้งหลายให้ออกมาได้ ก็คือ work กับทีม product ทีม engineer อื่นๆแล้วก็
หรืออันที่สนุกแล้วกันตอน Facebook ออก reaction แต่ก่อนเราก็มีปุ่มไลค์เนาะ
อ๋อเออ
ตอนนี้เรากด love กดโกรธกดอะไรก็ได้ มันกำลังจะทำลายทุกอย่าง เพราะว่าไอ้อัลกอริทึมทั้งหมดข้างหลังที่มันใช้ rank news feed เราเนี่ยมัน rely on ตัวปุ่มไลค์มากเลย คุณกดไลค์บ่อยไลค์ไม่บ่อย ตอนนี้กลายเป็นถ้าคุณมากดโกรธแปลว่าคุณยังชอบอยากเห็นโพสต์นั้นอยู่หรือเปล่านะหรืออาจจะกดแค่กวนๆกดให้เพื่อนกดโกรธ มันจะเริ่มตีความยากมากและอัลกอริทึมเราต้องรื้อใหม่หมดเลย ออก Product หนึ่งมาคือแบบทีม Data กับปวดหัวอัลกอริทึมต้องทำใหม่
แปลว่าอย่างนี้ทีม Data ต้องแบบโตแล้วก็ใหญ่มากๆใน ใน Facebook เลยป่ะคะเพราะว่าแบบมันดูน่าจะ
ตัวทีมมันใหญ่มากครับจริงๆต้องบอกว่าตัวทีมพี่เนาะสุดท้ายก็เปลี่ยนชื่อเป็น Core Data Science ทำอะไรที่มันเป็น Core เป็นงานโครง Research มากขึ้น ทีมใหญ่ไหมใหญ่เนาะตอนพี่ออกมาก็สุดท้าย Data Scientist ทั้งบริษัทน่าจะมีหลายร้อยคนแล้วอะแต่ละ Product เนี่ยจริงๆมี Data Scientist อยู่แค่คน 2 คนเอง แล้ว 1 คนที่เข้าไปคือควรจะทำได้ทุกอย่างตั้งแต่ไปเตรียมข้อมูลมาเองเอามาวิเคราะห์อะไรเงี้ยแล้วก็ต้องสามารถสื่อสาร work กับ Product Manager ได้โดยตรง work กับ Software Engineer ได้โดยตรงนะครับมันก็เลยไม่ได้ต้องมีทีมใหญ่โตพิธีรีตองอะไรเยอะ
มันมี turning point อะไรหรือเปล่าที่อยู่ดีๆว่ากลับไทยดีกว่าอยากกลับมาช่วยสังคมอะไรอยู่ดีๆก็คิดได้อะไรเงี้ย
ก็อย่างที่เกริ่นไปเนาะจริงๆคือได้รับทุนพระราชทานมาก็แบบเอ้ยต้องทำประโยชน์ให้สังคมเป็นทุนให้เปล่า 100% เราช่วยทุนโดยการไม่รับทุนคือได้ทุนเอามาแต่ชื่อแต่เราไม่รับเงินนะมีครั้งหนึ่งกลับมาเมืองไทยนะครับอาจารย์ที่คณะก็แบบอ่ะมาเล่าให้น้องๆฟังหน่อยว่า Data Scientist คืออะไรทำอะไรอาจารย์ไปประกาศในคณะคนสนใจเยอะอ่ะงั้นเดี๋ยวเปิดหอประชุมให้ละกันอ่ะงั้นเปิดหอประชุมเปิดรับเพิ่มสุดท้ายคน sign up มา 400-500 คนเต็มหอประชุมคณะวิศวะจริงๆรอบนั้นกลับมาพร้อมพี่ชายนี้ด้วยก็เลยมาคู่กัน2คนเหมือนมี2มุมมองแล้วคือจบ
อ๋อ
talk คือมีเด็กมาต่อแถวยาวมากเพื่อถามคำถามเราตายแล้วตอนที่เราอยู่ Facebook ถามว่างานเรามี Impact ไหมก็มีเราทำไปคนได้ใช้ของเราเป็นพันล้านคนแต่เราก็เป็นมนุษย์ตัวเล็กๆคนหนึ่งในบริษัทเราออกมาเขาก็หาคนใหม่แทนได้ไม่ยากแต่ในขณะที่เรากลับเมืองไทยแล้วคือแบบ เฮ้ยมีคนมาต่อแถวถามคำถามเราเยอะมากแล้วจริงๆไม่ใช่แค่นักศึกษาคนทำงานด้วยตอนนั้นเลยเป็นจุดเปลี่ยนเฮ้ยถ้ากลับมามันมีอะไรน่าสนใจให้เราทำค่อนข้างเยอะกลับอเมริกาไปรอบนั้นตั้งใจจะเปลี่ยนแล้วจริงๆตอนแรกจะไปหางานอื่นด้วยจริงๆได้
อืม
offer จาก Google ด้วยหลังจากนั้นไปสมัคร Google แล้วก็ได้ offer มาแต่ถ้าไปนี่ก็ต้องไปอีกหลายปีเลยนะก็เลยสุดท้ายไม่ไป Google ก็
อืม อืม
explore มาหลายๆอย่างที่เมืองไทยถ้ากลับมาเป็นเหมือน data scientist ไปอยู่ในองค์กรใหญ่ๆก็คิดเหมือนกันส่วนตัวคิดว่าวิธีที่ดีที่สุดที่จะสร้าง data scientist ได้คือไปเป็น manager เขาอะคือสอนเนี่ยจริงๆไปสอนก็ได้ถ้ามันไปอยู่หน้างานจริงๆมันเป็นวิธีการเรียนรู้ที่ดีกว่าแต่สุดท้ายไปคุยแล้วค่อนข้าง
เนาะ ทำเป็นมาก
negative กับองค์กรไทยประมาณหนึ่งคือพอไปคุยกับหลายๆที่แล้วแบบโอ้ my god น่าจะเปลี่ยนยากโอเคเข้าองค์กรตอนนี้น่าจะยังไม่พร้อมก็ไป explore เป็นอาจารย์ full time เพื่อนที่เป็นอาจารย์อยู่ทั้งหมดก็อย่ามาเลยแล้ว you ทำงาน
อืมอืม
Facebook เร็วขนาดนั้นแล้ว you มาเป็นอาจารย์แล้ว you ต้องมาทำงานแอดมินอะไรที่
ไม่ได้
you ไม่อยากทำก็เลยอ่ะจบด้วยท่าตรงกลางก็อยากช่วยองค์กรให้คนเก่งขึ้นใช่ไหมและก็อยากสอนหนังสืองั้นทำบริษัทตัวเองแล้วกันก็เลยมีโอกาสก่อตั้งบริษัท
แน่ อืม
skooldio ขึ้นมาก็เป็น EdTech เฮ้ยเรามองว่า Education สำหรับนักเรียนนักศึกษามันมีคนทำเยอะและมหาลัยเพียบเลยแต่ตอนนี้ gap ที่มันยังห่างคือคนที่เขาเริ่มทำงานไปแล้วสัก5ปี10ปีเขาเริ่มตามเทคโนโลยีไม่ทันเป็น gap ที่ใหญ่มากถ้าเราไปช่วยองค์กรได้จริงๆสิ่งนี้มี impact ต่อประเทศชาตินะเฮ้ยถ้าเราทำเรื่อง education ตรงนี้เราเพิ่ม
อืม
GDP ให้ประเทศได้เลือกและ market เนี้ยอยากทำ professional education ไปช่วยปั้นเด็กๆในมหาลัยก็เลยไปเป็นอาจารย์อยู่ที่บัญชีครับผม
ก็คือมาจาก passion ที่แบบอยากสอนอยากสอนแต่ก็หาองค์กรลงไม่ได้ก็เปิดเองเลยละกันแก้ปัญหา แต่ว่ามันเสี่ยงมากเลยนะลาออกจาก Facebook ได้เงินเดือนแบบเยอะมากๆบริหารจิตใจในเรื่องของความเสี่ยงยังไง
ก็เสี่ยงประมาณนึงแต่ก็ต้องบอกว่าที่เรากล้าเพราะเรามีเงินเก็บจาก Facebook ขอบคุณ Facebook คือเราก็เลยแบบเรามี safety net ของเราแหละ คือถ้าสุดท้ายบริษัทไปไม่รอด เรายังมีเงินใช้อยู่ แล้วก็จริงๆต้องบอกว่า skooldio ไม่ได้เป็น startup ที่ก่อตั้งคนเดียวเนาะ จริงๆสุดท้ายมันเหมือนเป็น
อืม
spin off มาจาก corporate นะครับ สุดท้ายคือต้องบอกว่าตอนเริ่มคือได้รับเงินลงทุนจาก Learn Corporation บริษัทที่ดูเรื่องการศึกษาเนาะ มีโอกาสไปคุยกับบริษัทนี้ ตอนนั้นจริงๆ คืออยากได้ Data เขา ผมได้ยินว่าระบบเรียนที่เป็นคอมพิวเตอร์ ผมอยากได้ Data ที่ทั้งหมดเลย ผมอยากวิเคราะห์ว่าแบบเนี่ยสอนฟิสิกส์แบบมี quiz เด้งขึ้นมากลางคลาส มันช่วยส่งผลให้เด็กเรียนรู้เรื่องมากขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย คือเราอยากเอาเทคนิคที่เราเรียนมา improve การเรียนการสอน
ไหน
เรา approach เขาเพราะเขามี Data เด็กเรียนผ่านคอมพิวเตอร์ แต่คุยไปคุยมามาเป็น
อืม
CTO ให้พี่เลยไหมล่ะ แล้วก็แบบเอาจริงเหรอ ได้นะ
อืม
เริ่มต้นคือมาช่วยเป็น CTO ให้เขาก่อน แล้วก็ค่อยๆ ปั้นไอเดีย ก็ทำสองขาคู่ขนานไป แล้วก็เกิดขึ้นมาเป็น skooldio เพราะฉะนั้นก็เลยก็ไม่ได้เสี่ยง 100% เพราะจริงๆมีนักลงทุนไม่ได้เป็นเจ้าของ 100%ตั้งแต่ day one คือเรารับหุ้นเรารับเงินเดือนและเรามีโหมดเป็นพนักงานของเรา เราได้ freedom ในการ drive ธุรกิจนี้ด้วยตัวเอง แต่ยากไหมโคตรยากเลยครับ
<laughs>
การที่เราอยู่ในองค์กรเนาะทุกโจทย์ที่เราทำค่อนข้างชัดว่าเราทำโปรเจกต์อะไรอยู่ตอนนี้เหมือนแบบคือเราทำอะไรก็ได้แล้ว เราต้องเลือกสมรภูมิเล่นก็เลยยากหน่อยหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเวลาเราจะเริ่มเดิน
ใช่
direction อะไรแปลกๆ ตัวบอร์ดเขาก็จะมาทักเราแล้วเขาก็จะช่วยเรา navigate อันนึงที่มันช่วยเราคือเรื่องของ connections คือถ้าใครทำธุรกิจในไทยจะรู้ ถ้าคุณอยากขายของได้ง่ายเนี่ยคือคุณต้องเดินเข้าออกองค์กรใหญ่ได้แบบสนิทสนมก็ช่วย jump start เราได้ค่อนข้างเร็วในช่วงเริ่ม
อืมอยากฟังเรื่องราวตั้งแต่แบบวันแรกที่เปิด skooldio อะไรเงี้ยว่าแบบเริ่มยังไง
คิดว่าอยากสอนแน่ๆอ่ะถ้าเป็นน้องๆที่ฟังอยู่สายอยากทำธุรกิจเนาะหนึ่งคือเราต้องหาสิ่งที่เราแบบออกมาแล้ว
อืม
day one เราสู้คนอื่นได้เลย อันนี้เป็นโจทย์แรกที่ถามตัวเองนะ จริงๆต้องบอกว่าตอนเริ่มเราตั้งด้วย professional education จริงๆ market หนึ่งที่ foresee ว่าใหญ่มาก แล้วน่าจะทำเงินได้เยอะมากคือตลาดอาชีวะ ต้องการแรงงานกลุ่มประมาณนี้อีกเยอะมากๆ แต่สิ่งที่เราตอบตอนนั้นคือถ้าไปเริ่มไม่ get เลยช่างช่างอะไรอย่างเงี้ยคือไม่อินคือต้องไปใช้เวลา
อืม
study industry นี้อีกนานมาก
ไม่ใช่หัวข้อที่เราเก่งอืม
แต่สามารถ imagine ได้ว่าถ้า day one พี่เปิดสอน data จะมีคนอยากสมัครเรียนทันที งั้นเรามาทำอะไรที่เราถนัดก่อนดีกว่า เราก็เลยบอกว่าเอ้ยเราอยากโฟกัสพวก digital skill เนาะ เรามีเรื่อง Data ที่เป็น core expertise ที่สามารถสอนเรื่อง product design เรื่องของการทำงาน การบริหารโปรเจกต์เทคโนโลยีอะไรเงี้ยสอนได้ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจับขาดิจิตอลก่อน อันนี้คือโจทย์ที่เราตั้งรอบแรก เรียนออนไลน์กำลังมาทำแพลตฟอร์มอ่ะต้องทำแพลตฟอร์ม ต้องมี dev ก็โชคดีจบวิศวะคอม
อืม
เราก็ถ่ายเฟซเลยเพื่อนๆ คนไหนดูมันกำลังเบื่อชีวิตอยู่บ้าง
<laughs>
จริงๆต้องบอกว่าเพื่อนโปรแกรมเมอร์เหลือไม่เยอะแล้วล่ะ ตอนนั้นคือคุยหวานๆไปเรื่อยๆก่อน first hire พนักงานคนแรกที่จ้างได้จริงๆเป็นดีไซเนอร์ ก็
งงหักมุมปะล่ะอย่างงี้
คือส่วนตัวถ้าใครใกล้ตัวพี่จะรู้ว่าพี่แคร์ทุกอย่างความสวยงาม ทุกอย่างผ่านมือดีไซเนอร์คือต้องบอกว่า education คือเรื่องน่าเบื่อ และถ้าคุณยังทำคอนเทนต์เป็นตัวอักษรเยอะๆทำไมเขาต้องสนใจคุณนะ คือมันต้องแบบเริ่มต้นจากความน่าสนใจก่อน แล้วก็พอดีไปเจอปุ้มที่เป็น head designer พี่พอดี ตอนคุยกับพี่ปุ้มครั้งแรกคือแบบอยากจ้างคนนี้เลย ประโยคที่พี่ปุ้มพูดคือตลอดชีวิตการเป็นดีไซเนอร์คือทำงานให้เอเจนซี่หน้าที่ของเอเจนซี่คือคิดอะไรประหลาดประหลาดล้ำๆโขกเงินธุรกิจให้ได้มากที่สุด นั่นคือแบบ mindset แล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้ใช้ skill design ของเขาในการทำประโยชน์อะไรให้ใครเลย เอ้ยถ้ามันเป็น
ความคิด
education แล้วเขาได้ใช้ skill design เขาทำให้ education มันตอบโจทย์เด็กมากขึ้นเฮ้ยเขาอยากทำได้ดีไซเนอร์คนแรก พี่ปุ้มคือจบ Pratt เป็นโรงเรียนศิลปะที่ดังมากระดับโลก ไปเป็นดีไซเนอร์ทำงานอยู่ที่นิวยอร์กออกแบบแอปให้แบงก์ดังๆในสหรัฐอเมริกาคือโปรไฟล์เทพมาก เดินไปบอก CEO ที่เขาต้อง funding เราเขาแบบเอาจริงเหรอ ใน mindset เขา graphic designer เงินเดือนแบบหมื่นสองหมื่นสามหมื่นจริงๆต้องได้แล้วที่เอาดีไซเนอร์แพงมากเข้ามาเป็นคนแรกแต่เราแบบเอ้ยไม่ได้การศึกษาเราต้องเซ็กซี่ต้องดูดี เพื่อนๆ developer ที่เหลือค่อยๆตามมา fast forward มาปุ๊บแพลตฟอร์มเสร็จ launch course มีนู่นมีนี่ทุกอย่าง เราค้นพบว่าคนไทยไม่ได้เรียนออนไลน์เยอะขนาดนั้นคือเราถามคนรอบตัวทุกคนก็แบบก็เรียนนู่นนี่นั่นแต่คนรอบตัวเราคือเป็นมนุษย์ขยันเรียนประมาณนึงสุดท้ายพอทำคอร์สออนไลน์มาตลาดมันไม่ได้ใหญ่อย่างที่คิดพอเวลาองค์กรสนใจเขาโทรมาเขาบอกสนใจเขาไม่ได้บอกว่าเขาอยากซื้อคอร์สออนไลน์เราเขาแบบขอดรต้าเข้ามาสอนในองค์กรหน่อยได้ไหมท้ายก็ทำธุรกิจที่ดีเนาะฟังเสียงลูกค้าอย่าดื้อมากเฮ้ยความต้องการตลาดตอนนี้เขาอยากได้เวิร์กช็อปได้เราไปยืนหน้าห้องเขาอยากได้โอกาสในการ
อืม เรียน อืม
customize workshop ให้มันตอบโจทย์สิ่งที่เขากำลังทำงั้นบิดไปปั้น product workshop ของเราเฮ้ยจริงๆ margin สูงกว่า วิธีขายคือเราไม่เรียกว่าเราเป็นเทรนเนอร์ละ1วันเอาโปรเจกต์คุณมาทำเราสอนคุณไปด้วย คุณเอาโปรเจกต์คุณมาทำไปด้วย แล้วจบวันนี้คุณได้ไอเดียไปต่องานคุณได้ ต่อให้อันนี้มันค่อนข้างแพงเทียบกับ training ทั่วไป ROI เนาะ Return on Investment คือสูงมาก มันเหมือนจบอันเนี้ยสมมติสอนเรื่อง Data ให้เขาทำ dashboard ง่ายๆ จบวันนี้ปุ๊บ 5 ทีมที่เข้ามาเรียนเนี่ยมี dashboard พร้อมเอาไปต่อยอดแล้วเขารู้แล้วว่า
อืม
Data ไหนต้องเก็บเพิ่มเฮ้ย dashboard นี้เดี๋ยวใครจะไปใช้ทำยังไงให้ทีมเขาตัดสินใจได้ดีขึ้น เราสอนหน่อยนึง แล้วเราก็เหมือน on the job training ให้เขาด้วยทำจริงด้วย
ทำจริง เลย อืม
หาวิธีสร้าง value เพิ่มของเราแล้วกัน เราตั้งราคา product ตั้งแพงได้ จิตวิทยามนุษย์เวลาเห็นของแพงเนี่ยจริงๆจะอยากซื้อมากกว่าเห็นของถูก แต่เราตั้งแพงแล้วเราต้องให้ value ได้เท่าค่าของเราจริงๆ ไม่งั้นเขาใช้เราหนึ่งทีเขาก็จะรู้สึกว่าเราไม่มี expectation อย่าเจอกันอีกเลย ต้องบอกว่าหลงทางหน่อยนึงแล้วกัน enjoy เพราะมันประสบความสำเร็จค่อนข้างดี แล้วเราก็เลยลืมไอออนไลน์ จริงๆไม่ลืมหรอก แค่เหมือน priority มันลดลง คือพอทำออฟไลน์เนี่ยเป็นธุรกิจที่ดีจริง แต่สุดท้ายมันไม่ scale พอมันถึงจุดที่คนโทรมาแล้วแบบ อ๋อคิวด็อกเตอร์เต็มไปอีก 3 เดือนค่ะจริงๆ
แม็ก
ทีมไม่มีอะไรให้ทำแล้ว เออโอเค เราต้องถอยลงมาแล้ว กลับมาโฟกัสออนไลน์ใหม่ เราก็ค่อยๆเริ่มจาก blend เข้าไป อยู่ไปเรียนออนไลน์มาก่อน แต่รอบนี้เข้าแค่ครึ่งวันแล้ว เข้าไปช่วยโค้ชตอนทำโปรเจกต์อย่างเดียวนะมันก็ลดเวลาเราลง จริงๆ องค์กรก็จ่ายเงินเราน้อยลง มาเวิร์กช็อปกับเราแค่ครึ่งวัน จาก 1 วัน run ได้แค่1เวิร์กช็อป ตอนนี้ run เช้าบ่ายได้2เวิร์กช็อปลูกค้า2เจ้า คนก็จะเริ่มโอเคการเรียนออนไลน์มากขึ้น
อืมตอนนี้ก็เริ่ม expand ไปนอกจากเป็นพี่ต้าสอนเรื่อง Data มีด้านดีไซน์มีด้านอื่นๆ
ตอนนี้หลาย ๆ ที่คือพอจะ digital transformation คืออยากได้ครบ ๆ จัดเป็น bootcamp ยาว ๆ จัดเป็นโปรแกรมยาว ๆ ให้หลาย ๆ องค์กรมากขึ้น สิ่งที่ได้คือองค์กรรู้สึกว่า ROI เขารู้สึกว่ามันเยอะขึ้นแต่เนี่ยก็จะค่อย ๆ เปลี่ยนรูปแบบการขายตามความต้องการของตลาดไป
สุดท้ายค่ะฝากถึงน้องๆที่อยากทำสตาร์ทอัพ
บอกเลยย้ำอ่านปากนะครับ ไม่ง่าย ตอนนี้หลายคนน้องๆหลายคนอยากทำเพราะดูมันสนุกส่วนตัวนะความคิดเห็นส่วนตัวคิดว่าเด็กจบใหม่ไม่พร้อมทำสตาร์ทอัพคุณต้องอย่างน้อยไปทำงานในองค์กรมาสักแป๊บหนึ่งก่อนเพราะไม่งั้นสำหรับเด็กจบใหม่มันยากมากเลยถ้าคุณเป็น founder นอกจากคุณต้องหา product ที่ดีให้เจอหาลูกค้าให้เจอการสร้างทีมการสร้าง organization การบริหารงานคือมันหนักมากสำหรับคนหนึ่งคนนะคือพี่ว่าพี่อยู่ในองค์กรมานานและพี่มาเริ่มทำสตาร์ทอัพตอนอายุแบบ30การบริหารงานที่ดีซิลิคอนวัลเลย์ทำแบบนี้ลองเอามาทำเองทำไมมันไม่เห็นง่ายเลยวะสุดท้ายไม่มีปัญหาในองค์กรเยอะมากๆไอ้เรื่องความกล้าลองเนี่ยไม่เถียงอยากให้ลองแต่อย่าเพิ่งคิดว่าจะชวนเพื่อนอีก 5-6 คนที่จบใหม่ด้วยกันมาทำธุรกิจด้วยกันพี่ว่ามันเสี่ยงคือมันเป็น 5-6 คนที่ไม่ค่อยรู้อะไรมันได้ประสบการณ์การทำงานก็จริงแต่มันเป็นประสบการณ์ที่มั่วๆถ้ามั่วแล้วถูกคุณได้ lesson learn ที่ดีถ้ามั่วแล้วผิดคุณอาจจะได้ lesson learn ว่าทำแบบนี้แล้วไม่ถูกแต่คุณยังไม่รู้ว่าทำยังไงมันถูกสู้เราแบบไป jump start ตัวเองแบบ3ปีไปอยู่ในสตาร์ทอัพไปเรียนรู้ว่าเขาทำงานกันยังไงหรือไปอยู่ในองค์กรใหญ่เลยเราจะได้เห็นภาพว่าภาพปลายทางถ้าฉันสเกลบริษัทได้ประสบความสำเร็จนี่คือระบบที่บริษัทที่ดี1บริษัทควรจะมีเรารู้ว่าเราไม่รู้อะไรแต่ถ้าเป็นมุมเด็กจบใหม่ล่ะมันไม่รู้แม้กระทั่งว่าเราไม่รู้อะไรคือถ้าเป็นน้องคนไหนที่เป็นเด็กจบใหม่ทำสตาร์ทอัพเลยจะบอกว่าอย่างน้อยหาที่ปรึกษาอย่างน้อยพี่ๆเขาจิ้มได้ว่าเราไม่รู้อะไร
ไม่รู้ พี่ต้าแบ่งเวลาชีวิตยังไงเหรอคะถึงทำได้ตั้งเยอะ <laughs> ทั้งสอนมหาลัยสอนเวิร์กช็อปเนี่ยเป็น CEO skooldio ทำเป็น CTO Learn คืองงอ่ะ
คิดว่าตัวเองไม่ใช่ตัวอย่างที่ดีของการแบ่งเวลาชีวิตพี่คือพังมากสิ่งที่คิดว่าเป็นจุดแข็งของเราคือสามารถสลับสิ่งที่เราคิดว่าสำคัญเอามาแทรกเอามาทำได้แบบรวดเร็วความ flexible ของตารางตัวเองมันทำให้ตัวเองไม่ต้องปฏิเสธโอกาสอะไรอยู่ดีมีคนชวนไปแบบเฮ้ยมีงานด่วนอันนี้ไป give talk อันนี้ audience ดีมากนี่คือองค์กรลูกค้าบริษัททั้งหมดถ้าพูดแล้วทุกคนชอบมีโอกาสปิดการขายได้สูงอ่ะโอเคไป talk นี้เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวเราค่อยกลับมาเคลียร์เรายอมอยู่ดึกหน่อยคืนนี้เคลียร์งานตรงนี้ก็ได้แต่ว่าเอ้ยมันมีโอกาสตรงนี้อยู่อ่าน priority card ว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญ CEO ที่ดีอ่ะคือเราไม่ควรเป็น bottleneck ของคนอื่นถ้าเรามาเริ่มทำตอนเช้าบางทีคนเขารอคำตอบเราอยู่แต่ถ้าพี่เคลียร์ทุกอย่างให้จบคืนนี้ตื่นเช้ามาเขาเปิดปุ๊บเจออีเมลพี่ตอบเรียบร้อยแล้วเขารู้ว่าเอ้ยวันนี้เขาต้องทำอะไรต่อไม่เป็น bottleneck แล้วก็ไปบล็อกทุกคนตอนนี้จริงๆก็ต้องบอกว่าแต่งงานแล้วมีวินัยขึ้นเยอะคือมีวีซ่าเราต้องกลับบ้านกี่โมงเรากลับบ้านดึกบ่อยๆไม่ได้นะอะไรก็มีระเบียบมากขึ้นอันนึงที่พี่ว่าพี่
<laughs>
manage ได้ดีคือพี่มี mental model ว่าณตอนนี้วันนี้ของพี่
อะไร
อะไรสำคัญที่สุดไออันที่เป็น priority อ่ะพี่จะไม่เคยหลุดเลยแต่อันไหนที่มันไม่ใช่ priority ก็รอไปยาวๆนะ
ก็ต้องขอบคุณมากๆค่ะที่พี่ต้าให้ priority กับช่องของเราขอบคุณนะคะพี่ต้า
โอเค ครับขอบคุณครับคุณไหนจ้ะ
บ๊ายบายค่ะ ค่ะ